สวัสดีครับ พบกับในช่วงออกไปเสือกครับ อี พี นี้ก็เหมือนเราหนีงานมา ก็วันนี้เราอยู่ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
เราว่าเราตั้งโจทย์เป็นแบบรถที่เราไม่ค่อยได้เห็นดีกว่า ใช่ เอาเป็นรถที่ว้าวๆดีกว่า
เอาว้าวๆ
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าใครที่ติดตามมีรถอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย
อ่า
ถ้าโตโยต้าเป็นอะไรนะ
อืม
โตโยต้าคอร์สเหรอ หนึ่งจุดศูนย์
จะเป็นซิตี้ตัวใหม่
อ่า หนึ่งจุดศูนย์ บอกตรงๆ กว่าเราจะออกคลิปอ่ะ
ไม่เห็น
คนอื่นรีวิวลึกกว่าเราเยอะเลย
<laughs> ใช่ใช่ เอาเป็นว่าเราพาทัวร์แล้วกันเอาเฉพาะที่มันเด็ด
ใช่ ก็วันนี้เราจะเน้นเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์กึ่งกึ่งเกือบเกือบซูเปอร์คาร์แล้วกัน
ๆอืม
ว่ามีตัวไหนเจ็บๆโดนๆบ้างเราจะเลือกมาสักบูธละหนึ่งคันแล้วกันแล้วก็ถ้ามีของอะไรที่มันเป็นแบบแนว
อ่ะ
gadget หรือเป็นแบบพวก hobby อะไรนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราจะไปรอติดตามดู
น่าซื้อ
หลังจากที่แบบว่าโดนล็อกดาวน์หรืออะไรไปนะครับ วันนี้กลับมาเป็นอีเวนต์งานที่เป็นทางการอ่ะกลับกลับมาอีกครั้งหนึ่งผู้ร่วมงานต่างๆก็เขาจะมีทั้งใส่แมสสแกน
อ่าใช่ใช่ อืม
คิว อาร์ code เช็คอินต่างๆ
ครับ ครับ
คือทุกอย่างอ่ะทำเป็นกิจจากลักษณะหมดก็ถือว่าดีนะแล้วก็การเยี่ยมชมบูธแต่ละบูธเนี่ยผมบอกเลยนะ
ถือว่าดีถือว่าดี
ต้องมีสแกนก่อนเข้าบูธแล้วก็จำกัดคน
ใช่
แล้วก็มีการแบบล้างแอลกอฮอล์นู่นนั่นนี่นะครับกว่าเราจะเข้ามาเนี่ยเราสแกน
หลายอย่าง
คิว อาร์ code ประมาณแบบ สองสามด่านอ่ะกว่าจะเข้าแล้วพอเรามาที่งานกว่าเราจะเข้าไปบูธแต่ละบูธเราก็สแกนเข้าไปอีกนะบูธแรกแล้วกันกับบูธแลมโบ
ใช่ใช่ใช่ นะเดี๋ยวเราไปบูธ Lamborghini ครับอ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบูธของ
ครับ
Renaissance Motor ซึ่งครับ
ครับ เราพูดถึงคันนี้ดีกว่า เพราะว่าเราดูจากสี่คันแล้วแต่สมมติอ่ะคันนี้เป็นอูรุส
อืม ครับ
อันนั้นเป็นฮูราคาน
อ่าแล้วก็ Huracan Spyder
แล้วก็อันนั้นเป็นฮูราคานสไปเดอร์ ก็อันนี้เป็น Aventador เอส วี เจ ก็คือเป็น Aventador คือคันเดียว
ครับ ใช่
Aventador มันขึ้นชื่ออยู่แล้ว เป็น เอส วี เจ แล้วก็เป็น Roadster ด้วย
ก็คร่าวๆนะครับ รถคันนี้เป็น Lamborghini Aventador เอส วี เจ Roadster นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่ว่ากันไปก็คือมีป้ายโซถูกขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้เป็นตัวสีขาว
ความพิเศษที่เราแบบมองเห็นว่าแบบมันน่ามันน่าสนใจก็คือ part
ก็ง่ายๆเลย
ผมว่า
เอฟ วี เจ ครับ ที่มันเป็น
ใช่
เอฟ วี เจ
เอฟ วี เจ มันมันคือตัวอะไรครับคุณวีครับ
ขั้นกว่าของ Superleggera ขึ้นไปอีก
ก็ดูจาก part ดูจากอะไรเนี่ย ต้องบอกว่าเขาใส่ใจน่าจะ
อืม
aerodynamic อะหนักๆเลย
คือถ้าขึ้นชื่อคำว่า เอฟ วี เจ ปุ๊บ มันจะเป็นเขาเรียกว่าตัวพิเศษแล้วก็มีจำนวนจำกัด
ตัวพิเศษ สุดๆเลยอ่ะ อืม
นะครับ
อ๋อมีจำนวนจำกัดด้วย
ใช่ มีจำนวนจำกัด
ครับ
Aventador เนี่ย โอเค มันมีตัว Roadster อยู่แล้ว
ครับ
แต่ตัว Roadster เอส วี เจ เนี่ย น่าจะเพิ่งออก
อืมเฮ้ยแต่บอกเลยนะ
ใช่
สวยมากแล้วก็แต่งโรงงานด้วยอ่ะ
ใช่
มีมีเล่นแบบเส้นสายลิ้นแบบสองขั้น มีดาคาร์บอน มีแบบว่าตัวคานะให้มันมันเหมือนคาหนาดมีครีบเล็กๆเดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันต่อครับ
ครับ เราพาแวะไปดูบูธบูธต่อครับ
เรามาต่อกันกับ สาวกกบใช่ป่ะเรียกเป็นกบเมื่อกี้เราไปหากระทิงแล้ว
เรียกง่ายๆปอร์เช่
นะครับ ครับปอร์เช่หรือปอช
ขอขออนุญาตเรียกงี้นะอ่าขออนุญาตเรียกงี้มันติดปาก
ปอชหรือปอร์เช่แล้วแต่ครับเซลล์อ่ะ
ครับ
<laughs> เป็นเซลล์ที่นี่
อ๋อเปล่าครับเป็นตากล้องเฉยๆคุณบังรถอ่ะ
อ๋อ บังรถหลบเออจริงๆแล้วตัวนี้ที่มาก็
เออ
เอ เอส นำเอาออกมานะครับล่าสุดก็น่าจะเป็นรุ่นนี้ครับ Taycan ใช่ปะเรียกเรียกว่าไงนะ
Taycan Turbo Taycan Turbo
Taycan เหรอ
ใช่ Taycan Turbo
Taycan Turbo จริงๆแล้วรู้สึกว่ามันจะเป็นใช้ไฟฟ้าเป็นมอเตอร์เป็นอี
เป็น อีวี ครับอี วี
วี เลยใช่ป่ะอี
ต้องชาร์จใช่
วี ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
มีมอเตอร์หน้าและหลังสเปคที่เขาให้มามันมีแรงม้าสองกราฟนะจะมีมอเตอร์แยกทั้งมอเตอร์หน้าแล้วก็มอเตอร์หลังนะครับคือแบ่งกันด้านหน้าเนี่ยเกียร์จะเป็นเกียร์เดียวคือแบบวืด
อืม อืม
แล้วแต่อันที่สองเนี่ยมอเตอร์ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นสอง speed
เป็นตัวช่วยขับ
เออแรงม้าที่ได้หกร้อยยี่สิบห้าแรงม้าแถมมี overboost ที่เขาบอกนะครับคือเป็นเทอร์โบเนี่ยแรงม้าเพิ่มมาเป็นหกร้อยแปดสิบม้า
เยอะนะ
เออถือว่าเยอะนะแล้วถ้านับจริงๆหกร้อยแปดสิบม้ากับรถ อี วี เนี่ย
แรงมากนะ
ใช่มีข้อมูลเทคนิคอะไรอีกไหมคุณวีท่าน
ก็มีชาร์จไฟ ชาร์จไฟหลักๆก็คือ
อ่า ครับ
ชาร์จไฟใน Electric Range เวลาชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะได้อยู่ที่สามร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลถึงสี่ร้อยห้าสิบไกล
วิ่งได้ไกลเหมือนกันนะ
วิ่งได้ไกลวิ่งได้ไกลราคาเนี่ยจะเหนือกว่าเทสลา
ครับ
เยอะพอสมควรเปิดราคาที่เก้าล้านเก้าแสนบาท
ก็ตีว่า
ตีว่าสิบล้าน
สิบล้านมีทอน
ตีว่าสิบล้านแต่ว่าคุณจะได้อะไรที่ในรูปแบบใหม่เทคโนโลยีใหม่
เออ ใช่แล้วก็ความเป็นปอร์เช่
มีความรักโลกด้วย
ใช่
มันคือ Panamera ผสม Carrera จุดเด่นที่รู้สึกว่าเฮ้ย เนี่ยคือมันเหมือนรถในหนังไฟเหลือเล็กเหลือนิดเดียว
เออ
ล้อแม็กเป็นดูเหมือนยานอะมากขึ้นก็เขาก็จะมองว่าเอ้ยรถไฮบริดหรือเปล่าวะอ่ะด้วยรูปลักษณ์มันก็เริ่มเปลี่ยนไป
อ่าอ่าใช่ ใช่ ใช่ ล้อได้มาเป็นขอบยี่สิบขอบล้อแม็กเนี่ยมันจะออกเป็นสีแบบก๊อตเทาๆวะเทาๆขาวๆนะแล้วก็ก้านสีดำตัวคาลิปเปอร์ผมชอบมากเลยแล้วเป็นสีขาวนะอันนี้แบบผมไม่รู้ว่าพอสมมติเอาไปใช้สักพักแล้วระยะหนึ่งมันจะเลอะเขม่าเข้าเบรกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่าอ่า ว่านะพอมันเป็นรถไฮบริดหรือรถมอเตอร์อะไรพวกนี้ความร้อนที่จะส่งผลกับตัวหน้าเครื่องหรืออะไรพวกนี้มันไม่มีละ
อ๋อ
เต็มที่ก็แค่ฝุ่นเขม่า
มัน มันอาจจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นพวกรถ อี วี อะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นเหมือนพวกมอเตอร์แบบเป็นในแนวคล้ายๆโหลดป่ะสมมุติยกคันเร่งปุ๊บมันจะวูดแบบมีคล้ายๆ engine brake ก็น่าจะลดภาระไปได้เยอะ
อืมอืม ใช่ใช่ ใช่ อืมใช่ใช่ ประมาณ ใช่
ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับ อี วี รุ่นอื่นมากนะมันจะมีความเป็นปอร์เช่
warranty จากโรงงานสองปี
ครับ
warranty ตัวแบตเตอรี่แปดปี
แปดปีเออ
นะแปดปีแปดปี
เยอะเหมือนกันนะ
ก็ถือว่าสมมติว่าคุณใช้ระยะยาวจนถึงแปดปีผมว่ามันก็คุ้มเงินสำหรับคุณแล้วนะก็ได้อะไรที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนแล้วกัน
อืม ใครที่อยาก
สำหรับผมมัน
ลองเป็นเจ้าของในอนาคตรถไฟฟ้ามันมาแน่ๆแหละพวกอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกที่ชาร์จแท่นชาร์จหรือ wall box อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเริ่มครอบคลุมในกรุงเทพนะผมว่าในประมาณ
ครับ ใช่
สี่ห้า ปีอะต่างจังหวัดน่าจะมีมาหมดแล้ว
อืม ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของบูธ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นก็คือ เอ็ม แปด นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว เอ็ม แปด Competition ซึ่งเป็นตัวล่าสุดใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัว แปดห้าศูนย์ ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวอาจจะรบกวนที่เป็น บี เอ็ม Genius อาจจะ
เราคงต้องให้เขาพูดเพราะเราไม่มีข้อมูลลึกขนาดนั้น
อ่าใช่อาจจะขอข้อมูลหน่อย <laughs>
สวัสดีครับผมชื่อพร้อมนะครับ
ครับ
บี เอ็ม
ครับ
ดับเบิลยู Genius จาก Millennium Auto สำหรับข้างหลังนะครับ
ครับ
ก็คือตัวนี้จะเป็น
ครับ
เอ็ม แปด Competition คือรถตระกูล M นะครับ ที่มีแรงม้าที่เร็วที่สุด แรงที่สุด และก็ราคาแพงที่สุดในรถตระกูล
ครับ
M เลย ความพิเศษของ เอ็ม แปด Competition ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นรถ M ที่ใส่ออปชันมาอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู เรียกว่า เอ็ม เอ็กซ์ Drive ซึ่งสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะขับ สอง หรือขับ สี่ ตลอดเวลาและ
อ๋อ
เอ็ม แปด Competition ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับแรงม้าที่มหาศาลอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า แรงม้าแรงบิด
เอาเรื่องนะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
นะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ
เอาเรื่อง
นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยนะครับ อยู่ที่ สามจุดสอง วิเท่านั้น เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เอ่อ วี แปด สี่จุดสี่ ลิตรครับผม ตัวนี้มีเทอร์โบคู่
อ๋อ
อ๋อ เป็น twin
twin
นะครับ
turbo ที่ที่
turbo
twin turbo
ไม่ใช่ twin power turbo ด้วย
ใช่ครับ เป็น twin turbo เลยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับคาร์บอนเซรามิกเบรกคือจะมีน้ำหนักเบาแล้วก็เวลาเบรกที่เบรกแรงๆนะครับ
ครับ ครับ
มันจะทนความร้อนสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะการใช้งานในตอนเบรกที่เบรกหนักๆหรือลง track เนี่ยครับ ก็คือสมมติขับไปลง track ไปสัก สี่ห้ารอบเนี่ยยังไหวอยู่ นิยามของเขาก็คือรถซุปเปอร์คาร์ที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
ราคาครับผม
ราคาตัวนี้อยู่ที่ สิบแปด ล้านครับ
โอ้โห
แปดล้านนะครับ
สิบแปดล้าน
ผ่อนเริ่มต้นผมเห็นแอบแอบเห็นอยู่นะแสน
มี เริ่มต้น มีคนจองไหมครับ
มีแล้วครับคือ
จริงเหรอ
เอ็ม แปด ที่ที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับ เป็นสีเอ่อ Frozen Marina Bay Blue นะครับ
อืมครับ
ซึ่งมีคันเดียวในประเทศไทย น้ำเงินด้านที่มีสีเมทัลลิกอยู่ข้างในนะครับก่อนหน้านี้นะครับ
อ๋อ
มีลูกค้าได้ออกเอ็มแปด
ครับ
ไปแล้วสีเงิน สรุปแล้วตอนนี้ในประเทศไทยมี เอ็ม แปด อยู่สองคัน
อ๋อ
ก็คือคันสีบอล
ก็คือคันนี้
อ่ะ
แล้วก็คันสีเงินที่เพิ่งออกไป
อ่า
โอ้โหสองคันครับไปหานะก็ยังไงก็วันนี้ขอบคุณ
อ๋อ ยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับ
ครับ
มากๆครับผมสวัสดีครับ
ข้อมูลขอบคุณมากครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองจำลองครับ เราเล่นเราเล่นเรามากับบูธโมเดล อยู่ในบูธ CarX Inno หกสี่ เห็นคร่าวๆแล้วว่ามีโมเดลที่ขายเฉพาะในงานนี้ที่เป็น signature รถอะไรเดี๋ยวเราต้องถาม
ไปดูกัน
ปอนนะครับ
ครับผม
วันนี้เราอยู่กับบูธ Car X Inno นะครับ ปีนี้เรามีทำ Skyline อาร์ สามสิบสอง แล้วก็เอ่อเรียกง่ายๆก็ Civic เตารีดเพื่อเข้าร่วมกับงานมอเตอร์โชว์คือทำมาเพื่อจำหน่ายงานนี้เท่านั้น
ครับ อืม
ก็จริงๆผมทำมาแบบละพันสองแต่ว่าผมจำหน่ายในงานเนี้ยแค่แบบละพัน แล้วก็มีสินค้าปกติที่ที่เราจำหน่ายนะครับ มาลดราคาเฉพาะงานนี้เท่านั้นเพื่อมอเตอร์โชว์อย่าง Skyline อาร์ สามสิบสอง เนี่ย รอบเนี้ยที่กล่องเนี่ยเราตีเป็นมอเตอร์โชว์ด้วยเพื่อที่ว่าเป็นที่ระลึกสำหรับงานมอเตอร์โชว์กระแส
อืม
สามสิบสอง ก็อย่างรู้ว่าปีนี้แรงมาก
ครับ
นะครับสำหรับรถจริงเนาะ
ครับ
อ่าเราก็เลยคิดว่าเออเราจะทำเป็น อาร์ สามสิบสอง ให้ย้อนกลับไปเนี่ย Skyline อาร์ สามสิบสอง คันนี้น่าจะเป็นคันเดียวในไทยที่เข้าร่วมรายการแข่งขันอ่าในอดีตนะในอดีตอ่าสามสิบสองเนี่ยแทบจะเป็นคันเดียวที่ที่เข้าร่วม
อ๋อครับ ในอดีตในอดีต ครับ
นอกนั้นก็คือน่าจะเป็นรถ Honda หรือเป็นอย่างอื่น โตโยต้าโตโยต้าแล้วแต่
ถ้าเป็นสมัยก่อน
รถ อาร์ สามสิบสอง คันนี้ก็คือ อา ประเสริฐอ่า อาประเสริฐเนี่ยเป็นผู้จัดการทีม
อ๋อครับ
อาเกียงเป็นผู้ขับ
ครับผม
ครับผมส่วนเตารีดเนี่ยเราออกมาคู่กันเพราะว่าเตารีดเนี่ยอาประเสริฐเป็นผู้ขับ ก็ถ้าผู้ที่ชื่นชอบโมเดลนะครับ เชิญได้ครับที่บูธ Car X Inno เราจัดตั้งแต่วันที่ สิบห้า จนถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม
แล้วถ้าสมมติหมดจากงานไปแล้วมีคนสนใจที่อยากจะซื้อเพิ่มติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ได้ครับ ก็ติดตามที่เพจคาเราได้เลยครับ เพจของเรานะครับสะกดง่ายๆก็คือ K A R S Car ครับผม
ครับ มากๆครับผม
ครับยินดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับ
มาถึงบูธสุดท้ายครับ แล้วก็จะลากันด้วยบูธ เอ็ก โอ Auto Sport แล้วก็ Infinite Motorsport นะครับ เอ็ก โอ Auto Sport วันนี้เอารถมาโชว์ก็จะมีนี่ข้างหลังเรานะครับไฮไลท์เลยคือ เอ เอส เอ็กซ์ นะครับ ที่บอกว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังนั้นก็จะเป็นรถ Dragster หน้ายาวนะครับ งาน Souped Up Thailand Record นะครับ เป็นคันแรกที่วิ่งได้ หก วินาทีนะครับ Infinite ก็มีเอา อาร์ สามสิบห้า เอา Mustang แล้วก็เอา สามห้าศูนย์ มานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็วันนี้ออกมาเสือกแบบเล็กๆแล้วกัน รอชมคลิปต่อไปว่าเราจะออกไปเสือกที่ไหน ที่เราหายไปนานเพราะเราออกไปไหนไม่ได้
ใช่
เราก็เลยไม่ได้ไปเสือกที่ไหนนะครับ หลังจากนี้ถ้ามีงานมีอะไรที่เป็นแบบแนวแนวรถซิ่งอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเสือกกันเหมือนเดิม ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม
ครับ